ตอนนี้นาโออยู่ที่อำเภอคูเมืองจังหวัดบุรีรัมย์นะครับเพื่อนๆมาดูเส้นทางการเดินทางนะครับ ที่อำเภอคูเมืองเนาะว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ กับถนนหนทางประเทศไทยเนาะ ถนนต่าง จังหวัดนะครับ มีความแตกต่างกับในเมืองอย่างมากนะ ถนนต่างจังหวัดนะครับ ก็อย่างที่เห็นนะ สภาพถนนนี่เยี่ยมเลยเพื่อนๆเนาะเรียบเลยเนาะ เส้นนี้ก็มาจาก พุทธไทยสงฆ์นะเพื่อนๆพุทธไทยสงฆ์ มาคูเมืองก็มุ่งหน้าเข้า จังหวัดบุรีรัมย์นะครับ สภาพถนนก็อย่างดีเนาะ การจราจรไม่ต้องพูดถึงครับโล่ง ถนนต่างจังหวัดเนาะ แถวนี้มีพันธุ์ใหม่ขายพร้อม พันธุ์บักม่วง ฝั่งโน้นเขาปลูกยังไงสวนยางมันบ่ทาง ยางพารา มีรีสอร์ทด้วยเว้ย วันนี้
หลายครับเนี่ย
ต่างอำเภอ
รีสอร์ท
ก็มี ที่พักมีรีสอร์ทเนาะ ทำเป็นที่พักให้เช่าเนาะแถวแถว นี่ฝั่งโน้นจะเป็นสวนยาง ทำไร่ทำนานะครับแถวนี้ อำเภอคูเมืองเนาะที่สวยนะครับ
อุทยานนะเพลา
เป็นสวนดอกไม้วะ เพลาเพลิน เป็นแหล่งท่องเที่ยวขึ้นชื่อนะเพลาเพลินของอำเภอคูเมือง จังหวัดบุรีรัมย์ อยู่ข้างใน เราก็ไม่เคยเข้าไปสักทีหรอกมีแต่ขับรถผ่านอย่างนี้เนาะ ตอนนี้จะเข้าในตัว อำเภอนะครับอำเภอคูเมืองเนาะก็มาดู พร้อมๆกันเอานะครับเราจะถ่ายให้ดูนะครับ เป็นอำเภอไม่ใหญ่นะครับ ไม่ใหญ่เนาะเป็นอำเภอเล็กๆนะ ก่อนจะถึง จังหวัดบุรีรัมย์เนาะก็จะผ่านอำเภอนี้ก่อนนะอำเภอคูเมือง แต่พูดถึงสถานที่ตั้งตัวอำเภอเขานี่ก็ ดีนะเพื่อนๆนะอยู่บนเนินเลยเนาะ
สว่างคักว่ะสว่างตาคัก
อยู่บนที่สูงอยู่บนเนิน เขาจะตั้ง อำเภออยู่บนเนินเลย ถือว่าเลือกพื้นที่ได้ดี
มื้อเช้าก็เรียกว่าครูเลย
ก็เลยเป็นคูเมืองมั้งเรียกคูเมือง
บ่แม่นครู ครูมั้ง
อ้าว หนุ่มน้อยหลับซะแล้ว หลับหรือเมารถ อันขับรถโยกไปโยกมาใช่ไหมหลังคา
นี่หลังคาโยกเลย ปกติ
หมู่บ้านนี้ ตามีดินหน้าตามีดิน
เออมันแก่ดินมานะบ่มีฮอดแนวกันสิเดะ หินหล่นว่าซั้นเนาะ
บ่คุ้มผ้า
เออ แต่ว่าบ่มีทะเบียนเดะบ่ได้มีทะเบียนบ่เห็นเดะ พ่วงหลัง พยายามถ่ายคลิปมื้อนั้น
ดูโทรศัพท์ในรถมันโยกนะมันทิ่ม
ดูแต่เช้าแล้ว
เลาขายของ
ขายของ
ขายของ
เราเป็นผู้ดูแลสถานที่มั้ง เห็นขยะแล้วก็มาค่อยเก็บ
เก็บขยะ เห็นถุงใบเดียวเลาก็ย่างข้ามมาเก็บ
คน
แต่ว่าก็แปลกนะ แต่จั่งในข่าวเห็นบ่
มันมีเด้มันบ่มี
<laughs> ไม่ใช่ที่เราเก็บขยะไว้หลายๆนะ
ก็ดูสภาพถนนเนาะสภาพพื้นที่นะครับที่อำเภอคูเมืองนะเพื่อนๆว่ามีความสวยงามมากน้อยแค่ไหนนะ ดูไร่เขาเนาะก็จะเป็นแบบ เป็นสวนยางเป็นไร่มันสำปะหลังนะเป็น
งามเลย
ที่เนินที่สูง สวยนะครับพื้นที่แถวนี้นะ
งาม ถ้าจริงๆอะบ่ปลูกยางนะ ถ้าปลูกมันนี่คักเลย
งาม
กับอ้อยนะ
เนี่ยเห็นไหม จะอยู่บนเหมือนกับเป็นที่ราบสูง เห็นปะ ถนนนี่จะเป็นแบบเหมือนหลังเต่าเลยเป็นคลื่นเป็นคลื่น ที่ดินที่สูงที่สวย
ตำรวจก็สิไปดักอยู่พู้น <laughs> ไอ้ตำบลหินเหล็กไฟ <laughs> ตำบลหินเหล็กไฟ มีอยู่ บ่ดักหรอกว่าปกติเราสิมาจอดซุ่มอยู่นี่เลย มาจอดอยู่ แสดงว่าฝนสิตกก็เลยบ่มา
ดัก ฝนตกค่ำ
เดี๋ยวฝนตก
เป็นทางตรงเนาะ
อ๋อ แต่มันเอียงพร้อมเลย
มีทางตรง
ตั้งซุ้มเลย
ก่อนนี้ยังไม่มีไฟแดงเนาะ
ยัง
ยังไม่มีไฟ
คราวที่แล้วมายังไม่มี นี่มีแล้ว
นี่หินเหล็กไฟตำบลหินเหล็กไฟ
อ๋ออันนี้ตำรวจ แสดงว่าเขาเพิ่งมา
เพิ่งมาเฮ็ด
พัฒนาขึ้น มาพัฒนาขึ้นใช่ไหม
นี่พญาโป่งก็เลยไปตั้งวงหินเหล็กไฟ คนละเรื่อง
<laughs> คนละอย่างแล้ว หินเหล็กไฟนั้นน่าจะมีมา ระยะหนึ่งแล้ว
หินเหล็กไฟนี่มาตั้ง
โอเคเราก็อยู่ที่บ้าน
หินเหล็กไฟ
หินเหล็กไฟของพี่โป่งไม่ใช่ครับ บ้านหนองติ้วเนาะวัดป่าหนองติ้ว ใช่ไหมชื่อหนองติ้ว เราจะปิดคลิปไว้ตรงนี้เลยนะครับอำเภอคูเมืองจังหวัดบุรีรัมย์นะครับกับเส้นทางการเดินทางของเราวันนี้เนาะเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ